สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาชมบรรยากาศอยู่ที่ sweden นะคะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบ คือบ่แม่นมื้อนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคมช่วงนี้ อากาศ เริ่มร้อนแล้วค่ะ แต่หิมะก็ยังบ่ทันได้ละลายหมดเนาะค่ะเนาะ จั่งเห็นนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือหิมะนะคะ นี่คือหิมะ <laughs> หิมะที่กำลังรอการละลายนะคะ ลมแรงค่ะช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ ที่หลังจากฤดูหนาวผ่านไป แปลงผักเราก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ นี่คือแปลงสตรอเบอรี่นะคะ แปลงสตรอเบอรี่หน้าบ้านป้าค่ะ นี่ก็เป็นใบของปีที่แล้วเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นใบของฤดูกาลนี้นะคะกำลังสิแทงยอดออก ค่ะกำลังแทงยอดออก ก็ หิมะถมเขาแล้วเขาก็สิฟื้นคือเก่าค่ะ เกิดแทงหน่อแทงยอดออกคือเก่า ยอดสตรอเบอรี่ อีกประมาณเดือน เดือนกว่าๆก็ได้กินหมากแล้วค่ะ เดือนนิดๆ นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศคือดีมาก ยี่สิบหกองศา ยี่สิบเจ็ดองศาแล้วค่ะอากาศตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะพาย่างไปชมบรรยากาศหลังบ้านนะคะ ไปชมน้ำตก หน่อยๆอยู่ในป่าหลังบ้าน ตรงพู้นค่ะในป่า เดี๋ยวจะพาไปชม บรรยากาศธรรมชาติอันสวยงามนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน ติดกับถนนเก้าสิบสองเนาะค่ะ ถนนใหญ่ นี่ก็จะเป็น น้องหมาล่าสัตว์ สองตัว ตัวนี้ กำลังยืนงงว่า ฉันเป็นไผ อ่าอุ้ยใส่สบาย ซิกแซน เพิ่นเถือกินนะคะเพิ่นจำได้ <laughs> ไปจ้าเดี๋ยวสิพาไป ชมบรรยากาศในป่านะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่กำลังแทงยอดค่ะ กำลังแตกยอดออก เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ ที่ คนบ้านเฮาพากัน มาเก็บ ช่วงฤดูกาลที่สิฮอดนี่เนาะค่ะ พฤษภามิถุนากรกฎาเดือนกรกฎานี่เริ่มเดินทางเข้ามาในประเทศ sweden นะคะ เพื่อสิมาหาอยู่หากินเนาะ ก็มาอัปเดตป่าให้เบิ่งค่ะ สำหรับคนที่ สิเดินทางเข้ามาประเทศ sweden นะคะเนาะ ช่วงนี้ก็ เขายกเลิกมาตรการ กักตัว ยกเลิกใบฉีดวัคซีนทุกชนิดนะคะ ทุกคนสามารถเดินทางเข้ามาในประเทศ sweden ได้ เหมือนปกติที่เคยผ่านมาเหมือนบ่เคยมีโรคนะคะ เหมือนบ่มีโรคระบาด พี่น้องบ้านเฮามากะนี่ค่ะมาอัปเดตให้เบิ่ง ป่าผลไม้ ฤดูกาลที่สิฮอดนี้เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งค่ะฝนบ่ตกเนาะ วันนี้วันที่เจ็ดพฤษภาคม นะคะปีสองพันยี่สิบสอง อัปเดตป่าให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาย่าง ย่างเล่นย่างชมวิวในป่า ธรรมชาติสวยๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวานนี่ค่ะ เดินทางมาถึงเมื่อวันที่หก พฤษภาคมสองพันยี่สิบสองเนาะค่ะ ก็ มื้อนี้ก็คือ พักผ่อนค่ะ นี่คือหิมะที่ยังหลงเหลือ จากฤดูกาล หน้าหนาวนะคะ ก็ยังหลงเหลืออยู่ พอให้เห็นเนาะค่ะ เว้นไปหนึ่งปีนะคะเนาะบ่ได้มา sweden เนาะ เลยบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องผู้ติดตามทุกคนได้รับชมมื้อนี้ก็มีโอกาสค่ะ พามาเบิ่งป่า พามาชมบรรยากาศสวยๆบรรยากาศดีๆอากาศดีๆ สดชื่นค่ะ มีความสุขไปอีกแบบ นี่ค่ะ สวยๆ บรรยากาศดีแฮง อากาศก็ดี ไม่ถึงกับหนาวเนาะค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา ส่ำๆบ้านเราอะค่ะ แต่มันก็เย็นกว่าเพราะว่าหิมะยังบ่ละลายเบิด ให้สิย่างเทิงนี้ให้เบิ่ง <laughs> บรรยากาศป่าสน บรรยากาศฟาร์มเพื่อนบ้าน ฟาร์มโคนมเพื่อนบ้าน แต่มื้อนี้เพื่อนบ้านบ่มา say hello เนาะค่ะ เพื่อนบ้านทำเวียก แล้วก็จะไปชมน้ำตกเล็กๆหลังบ้านนะคะ ที่เป็นมุมที่ฉันมักมาเบิ่งย่างมาเล่นออกกำลังกายนะคะ จะย่างผ่านเส้นนี้แล้วก็ขึ้นเขาไป ออกกำลังกาย แล้วก็จะไปบ่อ บ่อน้ำใช้ของหมู่บ้าน บ่อน้ำธรรมชาตินะคะ ที่ใช้ดื่มใช้กินใช้อาบเนาะ รูปเหลียวเห็นบ่คะ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นั่นล่ะค่ะ นี่ นี่ค่ะ หลังแดงๆ นั่นแหละค่ะ เป็นบ่อน้ำที่ใช้อาบใช้อยู่ใช้กินนะคะ เราก็จะไปเบิ่งน้ำตก ไปสัมผัสน้ำเบิ่งค่ะว่ามันจะเย็นขนาดใด นี่คือเส้นทางที่ฉันออกกำลังกายนะคะ จะมาออกกำลังกายเส้นนี้ตลอด ยาวเลยค่ะ ยาวขึ้นเขาไปเลย สองสามโล บรรยากาศมันก็อาจจะแบบเหมือนในหนังนะคะ <laughs> มนุษย์หมาป่า อาจจะเป็นประมาณนี้ค่ะ แสงอาจสิหลายไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเห็ดออกเดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ มีเวลาก็สิไปเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้ก็มา พามาเที่ยวหลังบ้าน มีหิมะนะคะ เราจะย่างลงไปเบิ่งน้ำตก เล็กๆ mini mini minimal waterfall นะคะ <laughs> ไปบายเบิ่งน้ำค่ะว่ามันสิเย็นบ่ มันก็บ่เย็นมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ <laughs> นี่ค่ะ สายธารน้ำไหลนะคะ พาพี่น้องมาบายเบิ่งน้ำ โอ้โห น้ำใสค่ะ เย็นเจี๊ยบ น้ำใสเย็นเจี๊ยบเลย น้ำนี่น่าจะอยู่ระหว่างประมาณลบสิบกว่าองศาได้ค่ะ เย็นมาก บรรยากาศใต้ป่าสนเนาะค่ะ มอสกำลังเขียวค่ะ ต้นมอสกำลังสีเขียว ต้นมอส เดี๋ยวพาไปเบิ่งหิมะอยู่หม้องนี้ จากบรรยากาศประเทศไทยบ้านเราเนาะค่ะ ร้อนร้อนเดินทางมา ก็มาเจอกับบรรยากาศที่แบบว่าแตกต่างกันแบบ โดยสิ้นเชิงเลย หิมะ อาจจะดำๆแหน่เพราะว่าใบสนมันโลนใส่เนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นคลองน้ำที่เราไปบายเบิ่งน้ำเมื่อกี้นี้ มีปลาพร้อมเด้อค่ะนี่ มันเป็นอันนี้ล่ะค่ะ มันเป็น คือน้ำแข็งเกล็ดหิมะบ้านเราแล้ว เหมือนน้ำแข็งเกล็ดหิมะน้ำส้มน่ะค่ะ เป็นเม็ดกลมๆล่ะ บ่แม่นหิมะละ เป็นน้ำแข็ง <laughs> สิเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ หิมะปีนี้ยังบ่ละลายอยู่เนาะ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็คิดว่าน่าจะละลายเบิดแล้วล่ะค่ะ หิมะ เย็นดีเย็นสบาย คิดฮอดบ้านเราเนาะค่ะ <laughs> อากาศร้อน อากาศร้อนก็คิดฮอดอยู่พี่ เย็นมือ มือแดงเบิด ก็นี่ล่ะค่ะ พามาอัปเดต บรรยากาศล่าสุด ของวันที่ เจ็ด เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ถ้ามักก็กดไลก์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นำแหน่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้คือสิบ่มีหยังล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเที่ยวป่าเนาะค่ะเนาะ อาจจะบ่ทันได้มีสาระแหน่ก็พามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะค่ะ ติดตามคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าเราสิพาไปเที่ยวไสไปเฮ็ดอันไหนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ